สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sapayakorn หรือสาวไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีกุมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคมนะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้เป็นการทำนายดวงแบบราศีนะคะ ส่วนท่านใดจะดูลัคนาเกิดดูได้ไหมดูได้ค่ะ หรือว่าจะดูทั้งสองอย่างเทียบกันได้เพียงแต่ว่า ที่ดูราศีเพราะว่าคนส่วนมากจะรู้ว่าตัวเองเกิดราศีไหนนะคะ ก็การทำนายดวงนี้บอกแล้วนะว่าไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะ ดูอย่างมีสตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เนาะ การทำนายดวงนี้จะดูในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะดูดวงทั่วไปนะคะ ซึ่งสาได้เปิดไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ดวงที่ ของชาวราศีกุมที่เปิดไว้ให้แล้วมีนะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ หนึ่งไม้เท้า ราชินีถือดาบ เดวิลค่ะ สองดาบ เจ็ดถ้วยนะคะ คิงถือไม้เท้า ราชินีพระจันทร์หรือว่าไพ่ The High Priestess นะคะ เอา Empress ค่ะขึ้นมาด้วย แล้วก็ ได้ไพ่ Hierophant นะคะ Hierophant นะคะ ไพ่ Hermit ค่ะ ขออภัย <laughs> แล้วก็ไพ่สิบถ้วยนะคะ <coughs> ชาวราศีกุมนะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คุณจะมี เรื่องของงาน นะคะ เด่นในเรื่องของงานคุณอาจจะได้ไอเดียใหม่ๆ มีโอกาสดีๆทางด้านการงาน ได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน บอกเลยนะว่าการงานของคุณเด่น การงานของคุณเด่นนะคะ เด่นในเรื่องของไอเดีย เด่นในเรื่องของ โอกาสดีๆ หรือว่าสิ่งที่คุณคิดว่าโอเคช่วงนี้มันอาจจะมีมีงานงานใหม่ๆเข้ามานะคะ มีแรงบันดาลใจ มีเรื่องของพลังในการต่อสู้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี โอกาสที่ดีนะคะ จุดเริ่มต้นที่ดีของการได้งานใหม่นะคะ หรืออาจจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา รายได้ใหม่ๆเข้ามา จากงานที่ที่ที่ดีกว่าเดิมประมาณนี้เลยนะคะ ได้ไพ่ ราชินีถือดาบนะคะ ราชินีถือดาบนี่ เป็นเรื่องของ การตัดสินใจความเป็นผู้นำ โดด ความเป็นผู้นำนะคะ มีความเข้มแข็ง มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว เป็นคนมีเมตตา นะ มีความอ่อนโยน ความหมายคือให้ใบนี้ตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนเด็ดเดี่ยว ไม่ลังเล มีเหตุผลสูงนะคะ ไม่ลังเล สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีไอเดียใหม่ๆ หรือความคิดใหม่ๆ แล้วก็ทำให้คุณตัดสินใจที่จะทำ ลงมือทำได้เลยนะคะ แต่นะคะ สิ่งที่บางทีสิ่งที่อยู่ในใจลึกๆในใจ สิ่งที่คุณลึกๆในใจมันจะมีพวกกิเลสตัณหาราคะ หรือว่าสิ่งที่ทำยั่วยุ ทำให้คุณเกิดกิเลส ทำให้มันเป็นปัญหาที่มันอยู่ติดอยู่ในใจของคุณอะไพ่เดวิลเข้ามานะคะ ให้ระวังตัวนี้ให้ดี เพราะว่าพอเราพอ พอกิเลสตัณหาหรือราคะหรือบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก หลง หลงไหลนะคะ หลงไหลแล้วก็เขวไปนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าลังเล ไพ่สองดาบขึ้นมา บางทีลังเลโลเล เอ๊ะ ไม่ลงมือทำสักทีนะคะ ไม่ลงมือทำสักทีในเรื่องของการงาน บางคนมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆ โอเค ตัดสินใจจะทำ แต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกลังเลโลเลนะคะ แล้วก็ อ่า มีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามา บางทีอาจจะแบบคิดเยอะคิดมากนะคะ มีแผนงาน มีโครงการ มีอะไรที่คิดเยอะทำให้รู้สึกแบบ มันไปต่อไม่ได้สักทีนะคะ คุณต้องตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ มีความเป็นผู้นำ คิงถือไม้เท้า ตัดสินใจเด็ดขาด มีความเป็นผู้นำ แล้วคุณจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืองานที่คุณคิดงานที่คุณทำ มันจะส่งผลให้คุณมีความมั่นคง มีรายได้เข้ามานะคะ อย่าลืมนะ มันเป็น มันอาจจะมีไอเดียใหม่ๆ มีงานใหม่ๆ ที่เข้ามาเพียงแต่ว่าคุณอะ ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ คุณอย่าลังเล คุณอย่าโลเลนะคะ เพราะว่าบางทีการลังเลหรือโลเลทำให้พวกนี้คุณ อารมณ์อ่อนไหวง่าย เห็นไหมคะ มีไพ่ไฮวิเทส ปัญหาของคุณคือคุณเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายนะ คุณเป็นคนที่ใจอ่อน นะ บางทีภายนอกอาจจะดูแข็ง แข็ง แข็งกระด้างหรืออะไรเงี้ยนะคะ ใช้คำว่าแข็งกระด้างไหม อ่า ภายนอกอาจจะดูเหมือนแข็งอะ แต่จริงๆภายในคุณจิตใจคุณอ่อนไหวง่าย เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวง่าย บางทีลังเล บางทีโลเลนะคะ มันทำให้บางที อ่า จะทำอะไรเนี่ย การตัดสินใจน่ะ มันยังไม่เด็ดขาดนะคะ แต่ในเดือนนี้คุณจะเริ่ม เริ่มมีความเด็ด เด็ด เด็ด เด็ดขาด เด็ดเดี่ยวในตัวเองละนะคะ เริ่มแบบมองเห็นช่องทาง บางคนเห็นช่องทางทำมาหาเงินนะคะ ทำมาหากิน คุณต้องเริ่มนะคะ เพราะว่าคุณจะได้สมบูรณ์แบบ ไพ่ The Empress ขึ้นมา มาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ บางที ตำแหน่งนี้ไพ่ Empress มีโอกาสว่ามีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ คนรอบข้างอาจจะอยากให้คุณ มี ความ มีความสมบูรณ์พร้อมนะคะเขาเรียกคำว่าสมบูรณ์พร้อมนะคะไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะหรือคนรอบข้างอาจจะมองคุณว่าคุณอ่ะเป็นเป็นคนที่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างนะคะมีความเป็นแม่มีความเป็นความเป็นอ่อนโยนมีความ ใจดี อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่ามีไพ่ Hierophant ขึ้นมา ภายในใจลึกๆของคุณนะคะ สิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณไพ่ Hierophant ขึ้นมา อ๋อขออภัยไพ่ The Hermit ขึ้นมา <laughs> ติดละไพ่ The Hermit ขึ้นมาบอกว่าให้คุณอ่ะ มีสติคิดให้รอบคอบทำอะไรมีสติทำอะไร อ่าอย่าอย่าทำด้วยความ อ่าอย่าทำด้วยความไร้สตินะคะพยายามมีสติให้รอบคอบเพราะสุดท้ายคุณจะ อ่ามีความสุขมีความแฮปปี้ในครอบครัวนะคะมีไพ่สิบถ้วยขึ้นมาสิบถ้วยความสมบูรณ์พร้อมครอบครัวอบอุ่นครอบครัวแฮปปี้นะคะมีความสุข มีความสุขครอบครัวแฮปปี้มีความสุขอาจจะมีพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะบางคนบางท่านในเดือนนี้นะอาจจะแบบอืม มีความพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันก็ได้นะคะมีความแฮปปี้มีความมีความสุขในครอบครัว อันนี้คือไพ่บอกแบบนั้นนะคะ ไพ่โดยรวมของคุณนะคะชาวราศีกุม ถามว่าเดือนนี้ดีไหมดีค่ะ ดีในแง่ของอะไรดีในแง่ของหน้าที่การงานบอกเลยหน้าที่การงานดีนะคะอาจจะบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหญ่โตหรือบางคนอาจจะมีงานเพิ่มงานเสริมโอกาสดีๆทางด้านการงานแล้วทำให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวได้เพื่อเพื่อตัวคุณเองนะคะเพื่อตัวคุณเองเพื่อครอบครัวครอบครัวมีความอบอุ่นแฮปปี้มีความสุขนะคะโอเคนี่คือไพ่ของชาวราศีกุมเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการงาน ก่อนเลยนะคะขออนุญาตเก็บไพ่ชุดนี้ ไพ่คุณสวยนะ ของชาวราศีกุมเนาะ มาดูค่ะในเรื่องของการงาน การงานชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานนะคะชาวราศีกุม การงานในเดือนนี้คุณรู้สึกเห็นไหมคะจริงๆไพ่มีโอกาสดีๆบอกแล้วนะ <coughs> โอกาสดีๆทางด้านการงานแต่คุณน่ะมีความเฉยๆ <laughs> คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ใครมาแนะนำอะไรในเรื่องของการงาน คุณรู้สึกนิ่งอะ ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา คุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะนิ่งนิ่งในเรื่องของการงานเฉยๆหรือบางคนอาจจะถึงขั้นเบื่อก็ได้เนาะบางคนอาจจะมีการเบื่องานเบื่ออะไรนะคะแต่จริงๆการงานของคุณได้ไพ่ Emperor ขึ้นมาการงานของคุณคุณมีอำนาจมีบารมี คำว่าอำนาจบารมีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเออ มีอำนาจมีบารมีหรือบางคน มาถึงจุดจุดนี้ได้เพราะลำแข้งของตัวเองนะคะทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ ในเรื่องของการงานสู้นะคะ แบบแบบไม่ถอยทีนี้มีใครมาอะไรคุณก็เฉยๆนิ่งๆนะคะ ในเรื่องของการงานบางทีคุณก็เหนื่อยเบื่อนะคะ อยากสังสรรค์กับเพื่อนอยาก ลันล้าอยากมีความสุขอยากอะไร แต่ว่าลึกๆของคุณเนาะ ในเรื่องของการงานนะ คุณมีความวิตกกังวล คุณคิดเยอะคิดมากอยู่นะ ในเรื่องของการงาน ถึงขั้นบางทีย้ำคิดย้ำทำนอนไม่หลับด้วยนะ มีไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะ ถามว่าการงานคุณดีไหม การงานคุณดี แต่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่แบบคุณรู้สึก เบื่อ คุณรู้สึก เอ่อ อยาก อยากออกไปจากตรงนี้ นะคะ แต่ไพ่บอกคุณแล้วนะว่าคุณอยู่ตรงนี้ดีแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ดีแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะ คุณอยู่ตรงนี้ดีแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าคุณเบื่อคุณต้องหาอาชีพเสริม หางานเสริม หาโอกาสใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามา แล้วมันจะทำให้อาการเบื่อ อาการเซ็ง อาการอะไรของคุณอ่ะ มันลดลงนะคะ บอกแล้วนะการงานของคุณ อืม มาดูค่ะ ในเรื่องของการเงิน ไพ่การเงินของคุณนะคะ ไพ่เมื่อกี้ไม่เห็นมีไพ่การเงินออกมาเลยนะคะ ไพ่เรื่องเงินของคุณไม่ออกมา แต่ครอบครัวแฮปปี้มีความสุข ก็น่าจะการเงินก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ขออนุญาตซับไพ่แป๊บนึง ไพ่การเงินของคุณช่วงนี้ มันเป็นช่วงจังหวะเวลากงล้อแห่งโชคชะตานำพา นะคะ ว้าว ดูไพ่ อ้าว ไพ่การเงินของคุณ เป็นช่วงจังหวะที่กงล้อแห่งโชคชะตานำพานำพามาซึ่งความสำเร็จ มันนำพามาซึ่งความสุข นำพามาซึ่งความหวังทุกอย่างในเรื่องของการเงิน ซึ่งก่อนหน้านี้บางทีการเงินของคุณ คุณอาจจะแบบ เหนื่อย อยากไม่อยากทำอะไรนะคะ การเงินของคุณมันอาจจะติดติดขัดขัดหรือมีปัญหาทางด้านการเงิน แต่ถ้าไพ่เดทขึ้นมาใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความตาย การเงินจะดีนะ <laughs> หมอแพทย์พยาบาลอะไรพวกนี้นะ มีโอกาสที่เงินจะดี การเงินดีนะคะ แล้วก็ ไพ่บอกว่า Hierophant ขึ้นมา นี่ไพ่ Hierophant ไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณนะคะ เขาบอกว่าขอให้คุณเนี่ย หมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญ หรือบางใครก็บางคนก็สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ แล้วก็จะทำให้การเงินของคุณเนี่ย ดีขึ้น แต่ถามว่าดีขึ้นแบบไหน ดีขึ้นเนื่องจากการมีสตินะคะ การมีสติทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบ ทำอะไรจะต้องมีสตินะคะ ไม่ใช่เรื่องของการเงินเหมือนกัน การใช้จ่ายเงินต้องใช้อย่างมีสติ และก็มีความรอบคอบสูงนะคะ การเงินของคุณช่วงนี้มันอยู่ในช่วงแบบ บางคนอาจจะมีเงินนะ แต่ด้วยความอาจจะลังเล อาจจะโลเล อาจจะไม่แน่ใจในเรื่องของการเงิน การใช้จ่ายเงิน ฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะ บางคนมีเงินเงินเข้าแต่แต่บางทีใช้จ่ายเงินไม่เป็นนะคะใช้ มีก็ใช้ใช้เยอะไม่มีสติก็มีโอกาสที่จะหมดไปก็ได้นะคะ บอกแล้วนะการเงินของคุณถามว่าเงินขาดมือไหมไม่ได้ขาดเพียงแต่ว่าต้องรู้จักการใช้เงินนะคะมาดูในเรื่องของโชคลาภ ราศีกุมมีโชคลาภไหม นะคะโชคลาภเราชาวราศีกุมไพ่สี่เหรียญขึ้นมา ห้าเหรียญโชคลาภของคุณถามว่าเด่นไหมเจ็ดเหรียญโอเค อ้าว สิบดาบโชคลาภของคุณไม่เด่น นะคะไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชค แต่นะคะมันเด่นในเรื่องของ โชคลาภมันอยู่ที่ตัวคุณต้องรู้จักเก็บรู้จักประหยัดรู้จักมัธยัสถ์รู้จักอดออมนะคะโชคลาภจะมาจากคุณตรงนั้นรู้จักการบริหารจัดการในเรื่องของการเงิน เจ็ดเหรียญรู้จักการใช้จ่ายเงินนี่คือโชคลาภของคุณแต่ถามว่าเด่นเรื่องการเสี่ยงไหมไม่เด่นเลยค่ะสิบดาบ สิบดาบห้าเหรียญเนี่ยไม่เด่นนะคะเพราะว่าเสี่ยงไปก็มีโอกาสที่จะ โดน เสียเงินนะคะเสียเงินเงินอาจจะขาดมือได้นะคะฉะนั้นเรื่องของโชคลาภเด่นเรื่องของการเก็บหอมรอมริบเด่นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเงินนะคะไม่งั้นคุณจะมีปัญหารุมเร้าปัญหาเข้ามาอีกนะคะไพ่สิบดาบขึ้นมาแต่ถ้าใครอยากเสี่ยงจริงๆเลขหน้าไพ่ที่เด่นนะเด่นนะเด่นแล้วก็ดีสำหรับคุณนะมีไพ่เลขเจ็ด เลขเจ็ดเลขสี่เจ็ดกับสี่นะคะเนาะเผื่อใครอยากเสี่ยงนะคะลองดูนะคะแต่ว่าอย่าอย่าเสี่ยงเพื่อความสนุกเฉยๆนะเพื่อความบันเทิงนะเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเพื่อ อ่าหายเครียดก็ได้นะคะนะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเพื่อ คาดหวังนะคะเพราะว่าสิ่งที่คาดหวังมันอาจจะไม่เป็นจริงเพราะจะโดนแทงข้างหลังนะจ๊ะ อ่าโอเค นี่คืออ่าไพ่การการเงินแล้วก็ไพ่โชคลาภไปแล้วนะคะมาดูเรื่องของสุขภาพเนาะสุขภาพของชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนะคะ สุขภาพ ได้ไพ่คิงถือถ้วย ได้ไพ่ เจ็ดไม้เท้าได้ไพ่เด็กถือดาบแล้วก็ได้ไพ่ Tower ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ นะคะสุขภาพโดยรวมดีแต่ให้ระวังอุบัติเหตุระวังเรื่องของ อ่าโดน ของแหลมทิ่มตำนะคะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขับรถให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุได้นะคะเนาะในช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีกุมนะคะเอ่อมันเป็นไพ่ที่ออกมาเตือนให้เราระวังนะคะระวังมีไพ่ Tower ขึ้นมาอาจจะไพ่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุได้นะคะขอเปิดให้อีกสักใบหนึ่งนะว่า จะเป็นอย่างไร โอเค อุบัติเหตุ ถามว่าอุบัติเหตุร้ายแรงไหม ไม่ได้ร้ายแรง แต่อาจจะมีทำให้ ทำให้เสียเงินเสียทองได้นะคะ โอเค นะ อืม ผ่านไป อืม ผ่านไป <laughs> นะคะ ให้ระวังมีสติทำทุกอย่างมีสติทุกย่างก้าว เพราะว่าเราได้ไพ่ อ่า Hermit เข้ามา ไพ่ Hierophant เข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นก็คือบางคนบางท่านอาจจะไปสวดมนต์ขอพรไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อธิษฐานนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรของชาวราศีกุมเรื่องยูนิคอร์นะคะ เรื่ององค์กร เรื่อง อ่า บางสิ่งบางอย่าง อ่า ที่มันเป็นไปนะคะ มันเป็นไป ฉะนั้น เอ่อ ทำเรื่องยูนิคอร์เนี่ย มันเป็นเรื่องขององค์กร เรื่องสิ่งที่ไม่ ไม่ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น สิ่งที่เราคาดหวังนะ สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่บางทีบางอย่าง เราคิดเยอะ คิดเยอะนะ คิดเยอะ คิดมาก <laughs> นะคะ นะ บางทีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ยังไม่เกิดเราก็คิด คิดไปนะคะ ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราต้องคิด คิดแล้วลงมือทำนะคะ มันถึงจะ อ่า เกิดผลนะคะ อ่ะ มาดูซิว่า มาดูซิว่า ชาวราศีกุม ในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไร ความรักสำหรับคนโสด คนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดชาวราศีกุม ได้ไพ่สามไม้เท้า อ๋อ ได้ไพ่หกดาบ คนโสดชาวราศีได้ไพ่แปดเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ Wheel of Fortune อ่า คนโสดคุณมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน การหางานเสริม การทำงาน คุณคิดว่าในเรื่องของความรักปล่อยให้เป็นไปตาม ให้เวลา เวลามันจะเป็นตัวพิสูจน์ เป็นเครื่องเยียวยา ช่วงนี้คุณมุ่งมั่นทำงานหาเงินนะคะ มุ่งมั่นขยันทำงานหาเงิน และปล่อยให้เป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตานำพาไปในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดคุณ คนโสด คุณเหมือนว่าสิ่งที่ผ่านมาในอดีตน่ะ คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่า อ่า มัน มันทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่จริงๆคุณก็ไม่ได้เลิกที่จะคิดเรื่องของความรักนะคะ คุณก็ยังมี มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ มีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสที่จะเจอรักแท้เข้ามาในชีวิต เพียงแค่รอเวลานิดหนึ่งนะคะ โอเค นี่คือของคนโสดนะ อ้าว มาดูคนที่มีคนคุยค่ะ สำหรับท่านที่มีคนคุย สำหรับท่านที่มีคนคุยนะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุยได้ไพ่เก้าดาบขึ้นมาเลย ไพ่สี่ถ้วย อ้าว ไพ่ The Fool และไพ่แปดดาบ สำหรับท่านที่มีคนคุย คุณเหมือนว่าคุยแล้วคุณก็รู้สึกเฉยๆ คุณก็ยังรักอิสระ คุณก็ยัง ยังไม่อยากที่จะ ขยับมากกว่านี้นะคะ ดูคู่ของคุณหน่อยสิ คู่ของคุณ คุณที่คนที่คุณคุยอยู่หน่อยสิ เขาเป็นยังไง คู่คนที่คุณคุยอยู่นะ เขาดูมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน นะคะ แต่เขามีบางสิ่งบางอย่าง อืม เขาอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน และก็ อ่า อยากได้ใครสักคนมาเป็นครอบครัวนะคะ เออ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ ที่แบบบางทีเขาอาจจะทำอะไรลับหลังไม่ซื่อสัตย์กับคุณก็ได้ นะคะ นะ แล้วก็หรือ <laughs> ถ้ามองอย่างนี้ หรือมันจึงอย่างหรือเขาไปทำใคร อ่า ต้องรับผิดชอบชีวิตใครก็ได้นะ นะคะ หมายถึงว่า ทำให้ใครบางคน ทำอะไรลับหลังนะคะ ช่วงนี้ถามว่าตัวคุณอาจจะสลับกันก็ได้นะ คนที่คุณคุยอยู่ ตัวคุณอาจจะอยากยังอยากเป็นอิสระ ยังไม่อยากผูกมัดกับเขานะคะ แต่ตัวเขาอาจจะมีอะไรเราทำอะไรลับหลังของคุณก็ได้ หรือคนที่คุณคุยอยู่เขาอาจจะ เขาอาจจะไม่โสดก็ได้นะคะ <laughs> อ่ะ นะคะ ไพ่บอกว่า อ่า โอเค ไพ่บอกว่า คุณให้คุณนำประสบการณ์ที่ผ่านมา ในชีวิตประสบการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องของความรักมาเป็นบทเรียน รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ให้เวลาเป็นตัวเคลียร์พลังงาน บางทีพลังงานที่มันไม่โอเคในตัวคุณรู้สึกว่า ช่วงนี้ไม่โอนะคะ ให้ ให้ ให้พลังงานให้เวลาเป็นตัวขับเคลื่อนไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆดูกันไป เพราะว่า อ่า ในเรื่องของความรักบางทีมันจะต้องมีเรื่องของการให้การดูแลการ support แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันจะ อย่างนั้นไปเลยนะคะ ฉะนั้นก็ถ้าเกิดคุยแล้วมีความสุขก็คุยต่อคุยแล้วไม่มีความสุขก็ถอยนะคะ แค่นั้นเอง ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ อ้าวมาดู ค่ะ <laughs> ในเรื่องของคนที่มีคู่แล้ว มีครอบครัวแล้ว แต่งงานแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่ง คนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณ ได้ไพ่ไฮบิเทสขึ้นมา ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา สามดาบ อ๋อ สามไม้เท้า แล้วก็คิงเหรียญ สำหรับคนที่มีคู่นะ คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณรู้สึก คุณรู้สึกนอย คุณรู้สึกอารมณ์อ่อนไหวง่าย คุณรู้สึกอารมณ์คุณแบบ อ่อนไหว อารมณ์คุณไม่ค่อยโอเค คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยได้รับความสนใจจากคู่ของคุณเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ จริงๆคุณก็ยัง ชอบเขานั่นแหละ คุณก็ยังชอบเขารักเขานะคะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดี ความรักที่ดีนะคะ จริงๆ คุณมีความรักที่ดีนะ อืม คุณรู้สึกว่าคุณ คุณโอเค นะคะ คุณโอเค ช่วงนี้อารมณ์คุณอ่อนไหวง่าย บางคนบางท่านนะ บางคนบางท่านอาจจะตั้งท้องตั้งครรภ์ก็ได้ พอไพ่สองอันรวมกันเนี่ย มันรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นคุณมีความเป็นผู้หญิง มีความลึกลับซับซ้อนเป็นเสน่ห์ บางคนบางท่านอาจจะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามานะคะ แต่ถามว่าโอเคคุณ คิดอะไร คุณไม่คิดอะไร คุณมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน การ หาเงิน คู่ของคุณช่วงนี้เขาก็นิ่งๆเฉยๆนะ เขาก็ เอ่อ ได้ไพ่หนึ่งถ้วย เขาก็โอเคนะ เขาก็รักคุณดีนะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา เขาก็รักคุณดีนะคะ เอ่อ แต่เขามีความมุ่งมั่น มีความเด็ดเดี่ยว มีเรื่องของการทำงาน ไพ่สุดท้ายคุณได้ไพ่เดวิลเข้ามา คู่ของคุณ คู่ของคุณช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ ทำให้เกิด ปัญหานะ เปิดปัญหาบางที บางทีบางสิ่ง ไม่ตัวคุณก็ตัวเขา มีสิ่งเข้ามายั่วยุ มีสิ่งเข้ามายั่วยุ มีกิเลส มีตัณหา มี ราคะ เข้ามานะคะ เข้ามายั่วยุอาจจะใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าพวกคุณก็ยังรักกันดีนะ ก็ยังอยู่ด้วยกันดี ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะคะ เอ่อ ไพ่บอกว่าด้วยสถานการณ์อย่างนี้บางทีคงต้องคุยกันบ้างอะไรบ้างเนาะ คิดถึงกันบ้าง คุยกันบ้าง ไปฮันนีมูนบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ บางทีบางคน ใครบางคน ไม่คุณก็เขามีคนเก่าคนเดิมกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ เขาบอกว่าใครจะเข้ามาในชีวิตก็ช่าง แต่คุณเป็นคู่กันแล้ว คู่กันแล้วนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้ไขว้เขวบ้าง แต่คุณต้องทำให้ชีวิตรักของคุณน่ะ มันแฮปปี้แล้วมันก็มีความสุขนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านอาจจะต้อง ไปพากันให้ไปฮันนีมูนบ้างนะคะ พากันไปฮันนีมูนบ้าง เอ่อ ขอเปิดไพ่อีกใบได้ไหม นะคะ พากันไปฮันนีมูนบ้างนะคะ ไปทำอะไรเหมือนเด็กๆ เหมือนเริ่มต้นการเริ่มต้นรักกันใหม่ๆนะคะ เพราะว่าบางคนยังรู้สึก อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ รู้สึก เศร้า รู้สึกซึม รู้สึกไม่โอเค ยังก้าวข้าม ผ่านอดีต เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ ไม่ได้นะคะ เลยทำให้คุณรู้สึกตัวคุณนี่แหละ น่าจะรู้สึกนอย มากกว่านะคะ โอเค ถ้าใครไม่มีอะไรแบบว่า ไม่ได้มีแบบนี้ผ่านได้นะ ไม่ต้องมาดูก็ได้ ไม่ต้องมาฟังชีวิตคุณแฮปปี้ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องดูค่ะนะคะ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline เฉย อันนี้เป็นไพ่ การทำนายดวงของชาวราศีกุมในเดือน สิงหาคมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ